ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ VIP ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 20 กรกฎาคม 2566 แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด 0 เจาะ 05 06 และ 08 เม็ดเดียว 04 ชุด 3 ตัว 2 4 0 6 0 7 และ 9 0 8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ